สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้เราก็พบกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันอนุภาสีรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ดัชนีแกว่งตัวอยู่ในแดนลบนะคะ แม้ว่าสหรัฐจะรายงานตัวเลข ซี พี ไอ ค่ะ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อนะคะ ออกมาอยู่ที่ระดับ ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดค่ะ ขณะที่ปัจจัยภายในประเทศของเรานะคะ ก็เป็นเรื่องของการนับถอยหลังเข้าสู่วันเลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้ค่ะ นักลงทุนก็รอติดตามปัจจัยดังกล่าวอย่างใกล้ชิด เช้าวันนี้นะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าหก จุด ลดลง หนึ่งจุดหกศูนย์ จุดค่ะ หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าการซื้อขายนะคะ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าจุดหนึ่งสอง ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ในวันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท ปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้น โอ อาร์ นั่นเองค่ะ หุ้น โอ อาร์ วันนี้เคลื่อนไหวอย่างคึกคักค่ะ เรียกได้ว่ามีวอลลุ่มการซื้อขายนะคะ เข้ามาอย่างหนาตา หลังจากที่ โอ อาร์ ได้แจ้งผลการดำเนินงานไตรมาสที่ หนึ่งทับหกหก นะคะ ด้วยผลกำไรสุทธิ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้น สามพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบจากไตรมาสก่อนค่ะ ผู้บริหารของ โอ อาร์ นะคะ นายดิษทัศน์ปัญญารชุนค่ะ ซี อี โอ โอ อาร์ ได้เปิดเผยนะคะว่า ผลประกอบการของ โอ อาร์ นะคะ ซึ่งมีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นดีจากไตรมาสก่อนกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยคิดเป็นกำไรต่อหุ้น ศูนย์จุดสองห้า บาท สำหรับ อี บิทดา ในไตรมาสหนึ่งก็อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท หรือกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ สี่ทับหกห้า ค่ะ โดยกลุ่มธุรกิจ Mobility นะคะ จากภาพรวมกำไรขั้นต้นเฉลี่ยต่อลิตรที่ฟื้นตัว โดยหลักจากน้ำมันดีเซลและน้ำมันเบนซิน รวมทั้งปริมาณจำหน่ายและกำไรขั้นต้นเฉลี่ยต่อลิตรน้ำมันอากาศยานเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับกลุ่มธุรกิจ global ที่เพิ่มขึ้นจากภาพรวมกำไรขั้นต้นที่เพิ่มขึ้นตามปริมาณการจำหน่าย และกำไรขั้นต้นเฉลี่ยต่อลิตร โดยหลักมาจากประเทศกัมพูชาและสปป.ลาวค่ะ ในขณะที่กลุ่มธุรกิจไลฟ์สไตล์นะคะ เพิ่มเล็กน้อยจากทั้งกลุ่มธุรกิจค้าปลีกอาหาร และเครื่องดื่ม และธุรกิจค้าปลีกอื่นๆค่ะ ทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers นะคะ ก็ได้มีการออกบทวิเคราะห์ถึงหุ้น โอ อาร์ ในวันนี้ค่ะ โดยระบุว่ากำไรในไตรมาสที่ หนึ่งทับหกหก ก็เป็นไปตามที่ Bloomberg Consensus นะคะ โดยกำไรสุทธิอยู่ที่ สองจุดเก้าเจ็ด พันล้านบาท ลดลง year on year ค่ะ แต่ดีขึ้นจากขาดทุนสุทธิ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทในไตรมาสที่ สี่ทับหกห้า นะคะ ซึ่งการฟื้นตัว Q on Q ก็เป็นผลมาจากปริมาณขายและ Margin ดีขึ้น มีกำไรสต็อก หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท ยอดขายกาแฟเพิ่มขึ้น และต้นทุนดำเนินงาน รวมไปถึงค่าใช้จ่ายการตลาด ลดลง Margin ตลาดน้ำมันอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง บาทต่อลิตร ในไตรมาสที่ หนึ่งทับหกหก ซึ่งหด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แต่เพิ่ม หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะ พร้อมมองแนวโน้มไตรมาสที่ สองทับหกหก นะคะ จะได้แรงหนุนจาก Margin การตลาดน้ำมันดีเซลที่เพิ่มขึ้น รวมไปถึงปริมาณขายน้ำมันที่สูงขึ้น เพราะมีวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์และการท่องเที่ยวไทย บวกกับต่างชาติฟื้นตัวค่ะ คาดว่า Margin ของการตลาดน้ำมันจะเพิ่มขึ้นต่อนะคะ หลังจากที่รัฐบาลปรับโครงสร้างค่าการตลาดน้ำมันค้าปลีก โดยมีเป้าหมายค่าการตลาด สอง บาทต่อลิตร ปัจจุบันคือ หนึ่งจุดเก้า บาทต่อลิตรนะคะ และปี ยี่สิบสอง เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม บาทต่อลิตร การเพิ่มขึ้นของค่าการตลาดน้ำมันดีเซลทุกๆ ศูนย์จุดหนึ่ง บาทต่อลิตรค่ะ จะทำให้ โอ อาร์ นั้นมีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท แต่อย่างไรก็ตามนะคะ บางส่วนจะถูกทอนลงด้วยผลขาดทุนสต็อกที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะราคาน้ำมันค้าปลีกที่ลดลง Q on Q ค่ะ โดยบล. ดี บี เอส Vickers นะคะ คงคำแนะนำถือ โอ อาร์ ค่ะ ให้ราคาพื้นฐาน ยี่สิบสี่ บาทนะคะ หุ้น โอ อาร์ นั้นปิดการซื้อขายในภาคเช้านะคะ ยี่สิบสาม บาท บวกไป ยี่สิบ สตางค์ค่ะ หรือว่าคิดเป็น ศูนย์จุดแปดแปด บาทนะคะ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ ที่เรานำมาฝากกันวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามต่อที่เว็บไซต์ HOONINSIDE dot com แล้วก็ยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram รวมไปถึงรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel นะคะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ วันนี้ดิฉันก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ